เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เห็นเพลิงเจ้ากรรม อ้าว ไหนล่ะทานตะวัน กราบนมัสการ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม แล้วก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังเรื่องเล่านิทานของทานตะวัน ในตอนที่ 51 ภารกิจสำหรับคนที่เข้าใจ เนื่องด้วยทานตะวันนั้น ได้ส่งบทธรรม ของมหาวิทยาลัยธรรมิกราช ไปเพื่อทำการปรับภพภูมิออนไลน์ที่บ้านของ สายธรรมต่างๆ เมื่อ สายธรรมญาติธรรมเหล่านั้นทุกท่าน ได้ทำการเปิดฟังแล้วและพิจารณาตาม จนเกิดปัญญาธรรมและมีศรัทธาอันตั้งมั่น จึงส่งผลให้ดวงจิต ที่ติดข้อธรรมต่างๆในเรื่องเหล่านั้น สามารถเข้าใจในธรรมและสอบผ่านได้รับข้อธรรมจากเจ้าหน้าที่ และเจ้าหน้าที่ก็นำดวงจิตเหล่านั้น มายังสภาปรับภพภูมิเปลี่ยนชุดขาวและเข้าไปนั่งรอในสภาปรับภพภูมิ ขณะนี้ก็มีโรงพยาบาลที่มีญาติธรรมนั้นได้ร่วมบุญ จึงเกิดโรงพยาบาลโลกทิพย์ ก็มีเวชภัณฑ์แต่ก็ยังไม่มากนัก จึงต้องหาผู้ที่ร่วมกันสร้างบุญบารมีตรงนี้ให้เกิดขึ้นอีก และที่สำคัญขณะนี้ สิ่งที่ยังไม่มีก็คือจุดที่ให้อาหาร และก็กำลังส่งผลกระทบต่อทุกคนที่อยู่ในบ้านของทานตะวัน ไม่ว่าจะเป็นพี่ชายพี่สะใภ้หรือคนงานหรือตัวทานตะวันเอง เกิดสภาวะกินข้าวอะไรก็ไม่อิ่ม หิวตลอดเวลา ทานตะวันเลยกำหนดจิตไปดู ปรากฏว่าดวงจิตที่มาเหล่านั้นหิวโหยทั้งสิ้น น่าสงสารเหลือเกิน เนื่องด้วยเขาไม่ได้รับบุญกุศลในเรื่องของอาหารหรือบุญเรื่องอาหารของตนเองนั้นหมดแล้ว และรอที่จะปรับภพภูมินานเหลือเกิน ในการติดข้อธรรมต่างๆ ติดกรรมละเอียดเล็กๆน้อยๆที่หาวิธีการ ที่จะช่วยเขาได้ยากมาก และวันนี้ธรรมะกึ่งพุทธกาลไปถึงบ้านเขาแล้ว และเจ้าของผู้ที่อยู่ในบ้านได้ทำการฟังธรรมและพิจารณาธรรม จึงทำให้ดวงจิตเหล่านั้นได้รับการ ส่งมายังสภาปรับภพภูมิของทานตะวัน ตอนนี้ก็ได้ทำการ โพสต์ไปทางเฟซแล้วแก่กลุ่มพระพุทธสัตว์ทั้งหลายและผู้มีบุญบารมีทั้งหลายที่จะสร้างทานบารมี ก็คือจะมีคนที่เข้าใจในจุดนี้นะครับ ก็จะต้องช่วยพวกเขาก่อนปรับภพภูมิแต่ก็ปรับไปเยอะแล้วนะบางดวงจิตนี่ก็ไปทั้งหิวไปก็เยอะ แต่ว่าเรื่องของการพยาบาลนี่ก็มีการปฐมพยาบาลอยู่ ปลอดภัยแล้วนะครับแต่ก็หากท่านพระโพธิสัตว์ทั้งหลายหรือว่าผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายก็ให้ท่านทำบุญที่บ้านของท่านนะครับกับโรงพยาบาลหรือว่า ตักบาตรหน้าบ้านของท่านเพียงแต่ท่านอุทิศบุญนะส่วนหนึ่ง มายังสภาปรับภพภูมิของทานตะวันด้วยนะครับ เพื่อดวงจิตเหล่านี้จะได้รับอาหารได้รับ ยารักษาโรคก็ท่านไปถวายยารักษาโรคที่บ้านของท่านโรงพยาบาลหรือว่าวัดวาอารามต่างๆอุทิศบุญส่วนให้บรรพบุรุษของท่านแล้วกับดวงจิตที่ท่านปรารถนาแล้วและอย่าลืมนะครับเผื่อแผ่ อุทิศบุญกุศลนั้นให้มาถึงยังสภาปรับภพภูมิของทานตะวันด้วย เพื่อให้เขาเหล่านั้นดวงจิตเหล่านี้นะครับที่มาเรียกว่าทั่วโลกเลยนะเพราะว่า เฟซของทานตะวันบางท่านตอนนี้ก็ฟังอยู่ที่อเมริกานะครับบางท่านก็ฟังอยู่ที่ญี่ปุ่นบางท่านก็ฟังอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับอังกฤษเอาทุกที่นะครับในเมืองไทยนะไม่ว่าภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานฟังแล้วดวงจิตเหล่านั้นเมื่อผู้ที่เปิดฟังเข้าใจในธรรมดวงจิตก็จะเข้าใจในธรรมตามด้วยแล้วก็จะเดินทางมายังสภาปรับภพภูมิของทานตะวัน พวกเขาตอนนี้น่าสงสารนะครับหิวโหยมาก แต่ว่ากายนี่สะอาดผุดผ่องและแต่งชุดขาวนั่งรอปรับภพภูมิทุกเช้าเย็นนะไปเยอะแล้วแต่ว่าหิวไปด้วยครับ ก็ที่เหลือนะครับก็ขอผู้ที่เข้าใจนะครับอันนี้นะฮะผู้ที่เข้าใจในเรื่องเหล่านี้นะครับก็คือพระโพธิสัตว์ต่างๆตัวนี้ไม่ว่าท่านจะอยู่ในกายของนักบวชหรือว่าอยู่ในกายของฆราวาสนะครับก็ขอให้อุทิศบุญส่วนหนึ่ง ของท่านเองนะครับเข้ามาสู่ สภาปรับภพภูมิของทานตะวันตั้งจิตอุทิศให้กับดวงจิตที่รอการภพภูมิทุกดวงจิตเลยครับให้มีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะครับ แค่นี้เองนะฮะเจ้าหน้าที่ก็จะไปนำบุญเหล่านั้นนะครับมาแจกจ่ายให้กับดวงจิต ที่จะทำการปรับภพภูมินะครับให้พวกเขานั้นได้อิ่ม แล้วก็ไปอย่างภพภูมิใหม่อย่างมีความสุขนะครับ ตรงนี้ก็เป็นภารกิจสำหรับคนเข้าใจ แล้วก็ทุกท่านนะครับที่ได้ผ่าน การเข้ามาสู่การดับเพลิงเจ้ากรรมกับทานตะวัน ก็สามารถร่วมบุญตรงนี้นะครับเพื่อสร้างบารมีแก่ตัวท่านเอง ให้ดวงจิตของท่านนะครับ ไปที่ไหนไปเกิดภพภูมิใดก็ให้มีคนเข้ามาช่วยเหลือเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราได้ช่วยเหลือดวงจิตอื่นในคราวครั้งนี้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของเรียกว่าจิตอาสานะครับจิตส่วนรวม วันนี้ก็รู้แล้วว่า มีดวงจิตมากมายนะครับที่ยากแก่การปรับภพภูมิก็ได้รับการปรับภพภูมิแล้วจากการพิจารณาธรรม ธรรมะกึ่งพุทธกาลขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านอบน้อมลงมาในองค์พระพุทธเจ้าน้อยนะครับแล้วก็ผ่านกายหยาบของหลวงแม่กจพรแล้วก็เรียบเรียงโดยหลวงพ่อพระอาจารย์ นะครับเป็นธรรมอันบริสุทธิ์นะครับเป็น ราชาแห่งธรรม แล้วก็สามารถมีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่นะครับในการปรับภพภูมิให้กับดวงจิตได้ เมื่อผู้ที่มีกายหยาบนั้นฟังนะครับและพิจารณาตามทำให้ดวงจิตที่ติดข้อกรรมละเอียดที่ยากแก่การปรับภพภูมิก็สามารถได้รับ โอกาสเจ้าหน้าที่นำมาอย่างที่นี่แต่ตอนนี้พวกเขานั้นหิวโหยมากครับ ก็เลยส่งผลกระทบมาทางกายหยาบนะครับของมนุษย์ที่อยู่บริเวณนี้มากมาย เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับผู้ที่เป็นพระโพธิสัตว์ใหญ่นะครับสร้างบารมีด้วยกันหรือว่าผู้ที่ปรารถนาที่จะมีทานบารมียิ่งใหญ่ครับเพียงท่านตักบาตรที่บ้านของท่านนะครับไม่ต้องส่งทรัพย์สินเงินทองมาที่นี่นะไม่จำเป็นนะไม่ต้องการเงินทองครับแต่ต้องการให้ท่านนั้นได้อุทิศบุญกุศลจากการตักบาตรอยู่ที่บ้านของท่าน นะครับอุทิศมาทางนี้ด้วยนะครับดวงจิตเหล่านี้ผู้ยากไร้ผู้หิวโหยจะได้มีอาหารกินเป็นมื้อสุดท้ายก่อนปรับภพภูมิไปนะครับ แล้วก็ สลับนะครับ ผู้ที่มีโอกาสได้ถวายยารักษาโรคหรือว่าอะไรเหล่านี้นะครับหรืออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลก็อุทิศบุญกุศลมายังสภาปรับภพภูมิของทานตะวันด้วยนะครับอันนี้ก็ขอบอกบุญกันเป็นที่กว้างขวางไว้นะครับ ท่านจะได้สร้างบุญไปด้วยกันตอนนี้เรียกว่าเป็นหน้าที่สำคัญมากนะครับในการปรับภพภูมิกับดวงจิตที่ยากแก่การปรับภพภูมิที่ติดอยู่ในมิติต่างๆตอนนี้พระธรรมกึ่งพุทธกาลนั้น กำลัง เป็นธรรมจักรนะครับเป็นอำนาจแห่งจักรแห่งธรรมนะมีอำนาจอันสูงส่งนะครับอยู่ไม่ว่าจะติดอยู่ใน ส่วนที่ลึกลับขนาดไหนนะครับเมื่อพระธรรมนี้ไปถึงแล้วก็สามารถดึงพวกเขาขึ้นมาจากห้วงเหวในความมืดอันตรงนั้นขึ้นมาได้ด้วยความสว่างแห่งพระธรรมกึ่งพุทธกาลนี้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับเมื่อท่านฟังแล้วเข้าใจก็เพียงท่านนะครับทำบุญของท่านเองนั่นแหละครับตักบาตรอาหารทุกอย่างนะครับให้กับ ท่าน อุทิศให้กับบรรพบุรุษของท่านสิ่งที่ท่านปรารถนาแล้วก็อย่าลืมนะครับแบ่งปันมาอุทิศเผื่อมาอย่างสภาพปรับภพภูมิของทานตะวันด้วยนะครับดวงจิตเหล่านี้เขาก็จะได้รับอาหาร ครับและท่านก็จะรับบุญกุศลเพิ่มขึ้นอย่างมโหฬารเลยเพราะว่าดวงจิตไม่ได้น้อยๆเลยครับมาแบบทั่วโลกเลยนะครับแล้วยิ่งนานวันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นท่านก็จะได้บุญกุศลนี้ ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับทานตะวันก็ต้องขอจากกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อมแล้วก็ขอกล่าวลาญาติบุญญาติธรรมทุกท่านสวัสดีครับ บันทึกทิ้งไว้เพื่อเป็นบันไดหนีไฟครับ